ทุกคนเตรียมตัวให้พร้อม เพราะวันนี้ผมจะเล่าเรื่องนักรบชุดดำโหดจริง ผมเห็นมากับตา คืนนั้นจู่ๆก็มีเสียงดังโครม พวกโจรกลุ่มใหญ่บุกเข้าหมู่บ้าน พวกมันหัวเราะเยาะ คิดว่าไม่มีใครกล้าขวาง ทันใดนั้นเงาดำก็ปรากฏ นักรบชุดดำพุ่งเข้าใส่พวกโจรอย่างรวดเร็ว ดาบของเขาว่องไวราวสายฟ้า พวกแกบังอาจ นักรบชุดดำคำราม เสียงของเขาดุดันและน่าเกรงขาม พวกโจรเริ่มสู้กลับ แต่เปล่าประโยชน์ นักรบชุดดำแข็งแกร่งเกินไป เขาเตะ เขาต่อย เขาฟัน พวกโจรล้มระเนระนาด ยอมแพ้ซะ นักรบชุดดำตะโกน พวกโจรเห็นท่าไม่ดี รีบวิ่งหนีหางจุกตูด นักรบชุดดำยืนตระหง่านอยู่กลางหมู่บ้าน เขามองพวกโจรที่กำลังหนีไปด้วยสายตาที่เฉียบคม สุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะ นักรบชุดดำนี่แหละ โหดจริง ใครกล้าลองดีก็เตรียมตัวรับมือได้เลย เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าประมาทคนเก่ง และอย่าคิดจะมาทำร้ายคนอื่น ไม่งั้นเจอนักรบชุดดำแน่